และนี่คือแรงที่สุดของอุลตร้าแมนทาโร่ครับผม มาดูกันซิว่ามันจะแรงแค่ไหน นี่คือ skill ที่ผมจะเซตมาเองนะครับผม เป็น skill ที่คิดว่าน่าจะแรงที่สุดแล้ว ของแบบนี้มันต้องลองกับกระสอบทรายครับผม เข้ามาดิ เออ สวนเข้าไป นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เตะตัดขาลง กันไว้ก่อน กันไว้ก่อน ผมว่าเราต้องหาช่องให้เราได้เปรียบ ปิ้ว เออ นั่นแหละ พุ่งไปไม่โดนนะ <laughs> แม่งกันแบบกันเหนียวมากเลยโซฟี่ เฮ้ย อะไรครับ พุ่งไป หลบได้อีก อุ้ย เตะตัดขา ฮุกมาเข้า เดี๋ยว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  โดดควบ นั่นแหละ สวยมาก แล้วก็ฮุกหมัดแล้วผม ฮุกหมัดสวย อุลตร้าไดนาไมต์ใช่ไหม เออ นั่นแหละ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวทีเดียวตายเลยเหรอ โอเค รู้เรื่องครับผม โอเคฮะทุกคน มาดูปุ่มตัว โอ กันดีกว่าว่ามันจะแรงแค่ไหน ไม่แน่ใจนะว่าปุ่มตัว โอ คืออะไร จำไม่ได้ รู้แค่ว่าสี่เหลี่ยมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิ สามเหลี่ยมคืออุลตร้าไดนาไมต์ ไหนลองดูหน่อยสิ อืม ใส่ศอกเข้าไป กันได้ครับผม เราต้องอยู่ห่างๆจากไอ้ไทแลนด์ เพราะว่า ไอเนี่ยมันจะชอบเล่นระยะทุกคน ถึงเราจะอยู่ห่าง ผมว่าเราก็โดน <laughs> เพราะงั้นเข้าไปเล่นใกล้ๆเลยดีกว่า เอาดีฮะ อุ้ย กระโดดทับเหรอครับ กันได้ นั่นแหละ ใส่ศอกไปก่อน เออ สวย ไหนลองดูหน่อยดิ โอ้โห คิดว่าน่าจะใช้เวลาชาร์จนานอยู่ เพราะผมรู้สึกว่าไอ้ปุ่มอุลตร้าไดนาไมต์อ่ะมันขึ้นมาก่อนเลย งั้นแสดงว่าต้องสร้างเกรดแดงให้เต็มทุกคน โอเค ถอยก่อน นั่นแหละ เออ เฮ้ย สวนกลับได้สวยมากทาโร่ อืม ชอบจริงท่าเนี่ย เป็นอีกหนึ่งตัวที่เกรียนมากนะอุลตร้าแมนทาโร่อะ เข้ามา เข้ามา เอาดิ เข้ามาใกล้ๆเลย ไม่โดนครับผม จะทำอะไร น้อง เตะสวนเข้าไปชอบท่านี้มาก เออโดดเข้ามาก็โดนไปดีฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ซูเปอร์อุลตร้าแมนทาโร่ ดอกเดียว เรียบร้อยครับผม <laughs> เป็นท่าที่แรงที่สุดของอุลตร้าแมนทาโร่แล้ว ท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่เอาพลังของพี่น้องอุลตร้าทั้งหมดมารวมอยู่ที่ตัวทาโร่แล้วก็ปล่อยไปในช็อตเดียวนะครับผมถือว่าแรงมาก และนี่คือแรงที่สุดของเลโอครับผมมีแค่ skill เดียวเท่านั้น เป็น skill ที่แรงที่สุดแล้วนะครับผม อันนี้คือจะเป็นการเอาอัสตรามาช่วยในการประสานพลัง ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่ามันแรงแค่ไหน skill นี้ นานๆทีเราจะได้เอาทวินเทลมาสู้นะเพราะว่าถ้าเราสู้ใน Battle Mode เนี่ยทวินเทลไม่มีทางปรากฏตัวมาแน่ครับผม เป็นอีกหนึ่งตัว secret ไงทวินเทลอ่ะ เพราะงั้นผมเลยอยากลองว่าถ้าเลโอสู้กับทวินเทลจะเป็นยังไงจริงๆก็อยากลองให้หมดเลยนะเอาอุลตร้าแมนมาสู้กับทวินเทลอ่ะ นั่นแหละ แต่น้องเป็นไคจูที่ค่อนข้างที่จะบางอยู่ โดนเตะทีก็ร่วงแล้วอ่ะ ถีบเข้าไปนั่นแหละมาดิมาดิ เอ้ยโดดควบไม่ได้ลืมไปลืมไปลืมไป จับสับได้อย่างเดียว อืมนั่นแหละสวย skill ที่ชาร์จนานๆคือ skill ที่แรงที่สุดเพราะงั้นผมก็จะพยายาม ใช้ให้แบบเกียร์แดงให้มันเต็มนะ ทำเกียร์แดงให้มันเต็มก่อน ฮุกหมัดเข้าไป นั่นแหละสวยมาก skill เดียว ดูซิว่าชุดเดียวแตกไหมครับผม ประสานพลัง เรียบร้อยครับผม ทีเดียวรู้เรื่อง โอ้โห แรงที่สุดก็แรงเกิน ส่วนของน้องชายมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ ก็จะสลับตำแหน่งกัน จากที่เมื่อกี้พี่มันยืนน้องมันนั่ง อันนี้น้องมันยืนพี่มันนั่งนะครับผม มาเลยฮะกันคิว มาเป็นกระสอบทรายให้พี่หน่อยดิ อยากรู้เหมือนกันว่า อุ้ย ตอนนี้ไม่อยากรู้ละ ตอนนี้อยากจัดการให้จบๆไวๆ โอเคนั่นแหละ จับเตะ อัสตรากับเลโอมันแทบไม่ค่อยมีความต่างอะไรกันเลย เรียกได้ว่า skill ของอัสตราเนี่ยก๊อปเลโอมาเกือบหมดเลยนะทุกคน ต่างกันตรงแค่เสียงเอง เสียงของอัสตรามันจะแหลมกว่าเลโอ ควบไปควบไม่โดนอีก อุ้ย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  ไม่นะ ผมว่าเราโดนเล่นละ เข้ามาดิ เข้ามาใกล้ๆดี จะได้สับได้ นั่นแหละสวย สับลง ทำอะไรครับจะทำอะไร ถีบไปก็เท่านั้น ข้าอ่านเกมออกหมดแล้ว ลุยกันเลยครับพี่ สลับตำแหน่ง แต่พลังยังคงแรงเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเอาเรื่องว่ะรอบนี้มันกันได้ทุกคน ในรอบนี้มันกันได้เว้ยรอบนี้มันกันได้ เฮ้ยถือว่าไม่ธรรมดานะเนี่ย มันเป็นสัตว์ประหลาดที่สามารถดูดพลังได้ไงไอ้พวกที่มันมีโล่ป้องกันเนี่ยมันจะโกงกว่าพวกกายภาพบางตัวอีกบางตัวที่เป็นกายภาพมันจะไม่มีโล่ป้องกัน ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก รอบนี้ต้องได้ รอบนี้ต้องได้พี่ มาครับพี่ แรงกว่าเดิม แน่นอน เรียบร้อยครับผม แหมยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีครับผม โดนเข้าไปจังๆยังไงก็ตายแน่นอน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็มาลองกระสอบทรายที่แรงที่สุดในจักรวาลกันเลยดีกว่าครับผม ไอตัวนี้ก็แรงเหมือนกันนะผม วาคิซิม หนึ่งในสัตว์อสูรที่มี damage ที่แรงที่สุดน่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วด้วยมั้งตัวเนี่ย เรียกได้ว่าชุดเดียวแตกเลยนะถ้าโดนมันเข้าไปจังๆอ่ะ เพราะงั้นแรงที่สุดก็มาเจอกับแรงที่สุดกันดีกว่า ผมคิดว่าบาคิซิมเนี่ยน่าจะเป็นรองแค่โกเคิลบิชอป ฉีดเข้าไป หลบได้ เฮ้ยเราต้องหลบไฟมันด้วยแต่ตัวนี้มันชอบเล่นไฟ นิสัยคือมันแปลกๆหน่อย ชอบเล่นไฟ อุ้ย แค่ปลายๆก็ยังโดนอยู่อีก อะไรจะหนีไปไหน ไม่ให้หนีหรอก ทุ่มลง อุ้ยเกียร์แดงเราจะเต็มแล้ว โอ้ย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  เดี๋ยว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 ขัดขืนขัดขืน อย่าให้มันได้เล่นเรา มันนี่ ทุ่ม อะไรสวย ทีบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออได้เปรียบกว่ากระโดดไวกว่าครับผม ลุยกันเลย ลำแสง เอ็ม แปดสิบเจ็ด อ้าว ไม่ตายชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้ว <laughs> งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วเราไม่ก็มานี่แหละจะโดนเองก่อน เกียร์แดงเราก็ดันกระพริบซะได้ตอนเนี้ย เฮ้ยลดลงแล้วสวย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  โอเค ได้เปรียบแล้วเราได้เปรียบแล้วทุกคนเราได้เปรียบแล้ว แค่พยายามอยู่ให้ใกล้ๆมันอย่าอยู่ห่างๆเด็ดขาด ทีบเข้าไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเข้าไปจับก่อน ขัดขืนอีกแล้ว อืมน่ารำคาญจริงๆเลยเราอ่ะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละผมว่า ต้องตั้งใจละ มาดิมาดิ มาดิมาดิ หลบได้ฮะ ถีบเข้าไป เจอวาคิซิมแนะนำเลยว่าต้องกระโดดอย่างเดียวครับผม หลบก็อาจจะรอดแต่ถ้าจะให้ชัวร์ต้องโดด โอเคก็ถือว่าแรงอยู่ แต่เสียดาย มันไม่แรงแบบ อืมแบบทีเดียวเลยอะโอเคครับทุกคนมาถึงตัวสุดท้ายของเรากันแล้ว ultraman แปดสิบ ไปดูกันเลยครับผมว่าแรงที่สุดของเขาคือลำแสงอะไรกันแน่ โอเค มา โกโมราก็โกโมราเถอะ อย่าไปหยองอย่าไปกลัว เฮ้ยสับไม่โดน เข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆอย่าใช้หาง เกลียดการใช้หางของโกโมร่ามากเลยอะ ขัดขืนครับผม จับมันอุ้ย เตะเข้าไป เอาดี ผลักไปนั่นแหละ พุ่งไปหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วก็ไม่ได้ฮะ ต้องจัดการอย่างเดียวเลยอะ เออนั่นแหละนั่นแหละนี่แหละข้อดีของมันถึกแบบนี้แหละ โอ้ เฮ้ยอันนี้แรงอันนี้แรง แรงใช้ได้เลย โอ้ยขอให้ชาร์จแบบเต็มที่ก่อนสิ ยังไม่ให้กูชาร์จแบบเต็มที่เลย เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยไอ้หนูเอาหางฟาดไปฟาดเยอะๆพี่ชอบ หมุนไป ปิดจ็อบ ไม่ได้แฮะเอาใหม่อุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว กระโดดเตะทีไป อ้วอุ้ยอันนี้เจ็บนะ เต็มเต็มเลยอ่ะ มันนี่เลย เต็มเต็มนะผมจุกเลยงานนี้มีจุก ซาโยนาระ บายบาย โอเคครับผม นี่แหละคือทั้งหมดของแรงที่สุด part ที่สองนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมแค่ชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายและเจอกัน